ทองคำกำลังก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญ แล้วก็อาจจะกลายเป็นทางรอดของประเทศที่ถูกควํ่าบาตรก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ บทความนี้จาก The Standard Wealth เดี๋ยวเราจะพานักลงทุนไปดูครับว่าทองนั้นมีความสำคัญอย่างไรครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆ จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนะครับ นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุน สนับสนุนโดย วี ที Market Trading can be easy เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro เทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Forex for you ครับ แนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญ ยิ่งแนะนำมากยิ่งได้มาก เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้ รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สำหรับบทความนี้เราพานักลงทุนมาดูนะครับ ทองคำกำลังก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญ แล้วก็อาจจะกลายเป็นทางรอดของประเทศที่ถูกควํ่าบาตร การแบ่งขั้วอำนาจของโลกในปัจจุบันเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อบางประเทศรวมตัวกันเพื่อลดอำนาจของอีกกลุ่มประเทศหนึ่ง เช่นการควํ่าบาตรรัสเซียในปัจจุบันส่งผลให้รัสเซียถูกกีดกั้นจากหลายประเทศในด้านการเงินระหว่างประเทศ ทำให้รัสเซียต้องมองหาสินทรัพย์ที่ไร้ความเสี่ยง ได้รับการยอมรับจากคู่ค้าทั่วโลก และก็เป็นกลางต่อทุกสินทรัพย์ทั่วโลกเพื่อเป็นเครื่องมือต่อกรกับมาตรการควํ่าบาตรจากบางประเทศ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นทองคำที่เรากำลังพูดถึงอยู่ก็เป็นได้ครับ ทองคำนะครับถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่ใครหลายคนอยากจะครอบครองโดยเฉพาะในแวดวงเครื่องประดับ แต่ในภาคการเงินทองคำเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นสินทรัพย์แห่งความกลัว และก็ความหวาดระแวง เพราะว่าในช่วงเศรษฐกิจขาลง สินทรัพย์ต่างๆ ย่อมมีมูลค่าด้อยลง แต่ว่าทองคำเนี่ยกลับเป็นสินทรัพย์ที่ทุกคนต้องการในช่วงเวลานั้นๆ ด้วยคุณสมบัติและก็การรักษามูลค่าที่ไม่เสื่อมสภาพทำให้หลายคนมองว่าการถือครองทองคำถือว่าเป็นหลักประกันอย่างหนึ่ง แม้นักวิเคราะห์บางรายนะครับมองว่าทองคำน่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ให้ผลตอบแทนแล้วก็ไร้ประโยชน์ แต่ตลาดกลับปฏิเสธคำกล่าวอ้างดังกล่าวหลังจากที่ราคาทองคำที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมาซื้อขายกันอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แปดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งใกล้เคียงกับระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ท่ามกลางความต้องการทองคำที่เพิ่มขึ้นจากกรณีสงครามรัสเซียยูเครนครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ปริมาณการสั่งซื้อทองคำโดยรัฐบาลทั่วโลกพุ่งขึ้นสูงถึง หกร้อยเจ็ดสิบสาม ตันจากข้อมูลของสภาทองคำโลกนะครับ ขณะเดียวกันในช่วง สิบสอง เดือนจนถึงเดือนพฤศจิกายนในปีที่แล้ว ปริมาณทองคำในคลังนิรภัยใต้ดินของอังกฤษ ซึ่งเป็นที่ที่เก็บทองคำใหญ่ที่สุดในโลก ลดลงกว่า ห้าร้อย ตัน คิดเป็นสัดส่วนกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามข้อมูลของ แอล บี เอ็ม เอ รัสเซียนะครับถือว่าเป็นกรณีศึกษาของประเทศที่ถูกควํ่าบาตรได้เป็นอย่างดี อันที่จริงแล้วรัสเซียเนี่ยต้องเผชิญกับการถูกควํ่าบาตรทางการเงินมานับเกือบสิบปีแล้ว จากการถูกอายัดเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามนะครับรัสเซียก็ได้ใช้แผนตอบโต้ด้วยการซื้อทองคำเพิ่ม เพื่อใช้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศในจำนวนมาก การซื้อทองคำของธนาคารกลางรัสเซียเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ ครั้งแรกก็ช่วงประมาณปี สองพันสิบสี่ จนปัจจุบันในรัสเซียมีมูลค่าทองคำสำรองสูงเป็นอันดับที่ห้าของโลก แล้วก็ยังลงทุนทำเหมืองทองคำใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกด้วยครับ อีกหนึ่งประเทศที่มีความเสี่ยงต่อการถูกควํ่าบาตรในอนาคตก็คือจีนครับ จากการทำสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกา แล้วก็กรณีพิพาทกับไต้หวันจึงมีความเป็นไปได้สูงเลยที่จะถูกมาตรการกีดกั้นจากชาติตะวันตก จีนจึงเริ่มซื้อทองคำเพิ่มเป็นครั้งแรกในรอบสามปี แล้วก็เป็นการซื้อสองเดือนติดต่อกัน เพื่อหวังที่จะคานอำนาจเงินดอลลาร์ ทำให้จีนนั้นก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่มีมูลค่าทองคำสำรองสูงเป็นอันดับที่หกของโลกใบนี้ครับ การเตรียมความพร้อมนะครับด้วยการใช้ มาตรการเพิ่มปริมาณทองคำสำรองโดยกดราคานะครับไม่ให้สูงมากเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นมาตรการทางออกต่อการถูกควํ่าบาตรโดยเฉพาะกรณีรัสเซียและก็ประเทศจีน ในขณะเดียวกันหากใช้สินค้าโภคภัณฑ์ในการทำธุรกรรมทางการเงินระหว่างประเทศก็จะช่วยระงับผลจากการควํ่าบาตรได้ การใช้ทองคำเป็นเครื่องมือในลักษณะดังกล่าวนับว่าไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะครับแต่อย่างใดเพราะเมื่อทศวรรษก่อนหน้านี้มีการกล่าวอ้างว่าตุรกีเองก็ได้ใช้ทองคำมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อซื้อก๊าซธรรมชาติจากอิหร่านที่กำลังถูกควํ่าบาตรจากกรณีโครงการนิวเคลียร์หลังจากนั้นอิหร่านก็ได้แลกทองคำบางส่วนเป็นสกุลเงินของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตามรายงานของ Global Initiative Against Transnational Organized Crime นะครับก็คือองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร อย่างไรก็ตามนะครับในปี สองพันยี่สิบ Financial Action Task Force หน่วยงานหนึ่งของกลุ่มประเทศ จี เซเว่น ระบุว่าตลาดทองคำขนาดใหญ่ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีความเสี่ยงอย่างมากสำหรับการถูกใช้เป็นแหล่งฟอกเงินแม้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สัญญาว่าจะจัดการอย่างจริงจังแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนักปัจจุบันดูไบกำลังจะกลายเป็นแหล่งเก็บสินทรัพย์แห่งใหม่สำหรับชาวรัสเซียครับทุกท่านนี่คือข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับเกี่ยวกับบทความทองคำขอบพระคุณครับ